รู้ไหมการก่อผนังด้วยอิฐมวลเบาที่ไม่ได้มาตรฐานอาจทำให้บ้านพัง ผนังไม่แข็งแรง ผนังแตกร้าว ผนังโยก ผนังเอียง เกิดจากการก่อผนังอิฐมวลเบาที่ผิดวิธีและใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน การก่อผนังอิฐมวลเบานะคะ เขาจะมีวิธีและเทคนิคที่แตกต่างจากการก่ออิฐชนิดอื่นค่ะ และเขานะคะยังต้องใช้ปูนก่อเฉพาะอีกด้วย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเทปรับระดับพื้นเพื่อเซตระดับอิฐก้อนแรกค่ะ ให้ผนังมีระดับที่เท่ากัน เราจะก่อเป็นชั้นมีแนวเส้นสลับกัน โดยมีระยะเยื้องบนล่างนะคะ ไม่น้อยกว่า 10 เซนค่ะ เหล็กเส้นที่เชื่อมกับหัวเสานะคะ หรือเรียกว่าหนวดกุ้งสำคัญกับการก่อผนังอิฐมวลเบา จะใส่ในระยะ 20 เซนนะคะ หากไม่ใส่จะทำให้ผนังนั้นเขย่าได้หรือล้มทั้งแผงได้นั่นเองค่ะ ปูนก่ออิฐก็สำคัญนะคะ เราจะต้องใช้ปูนเฉพาะในการก่อผนังอิฐมวลเบาเท่านั้นค่ะ เราจะต้องปาดให้เต็มอิฐเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดรอยต่อระหว่างอิฐ เมื่อเราปาดปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้ามไม่เหลือช่องว่างระหว่างอิฐนะคะ ไม่งั้นจะเกิดรูและรอยต่อระหว่างอิฐนั่นเองค่ะเคาะให้อิฐแน่นจนได้มาตรฐานตามที่เราต้องการนะคะ เราต้องดูตามระดับเสาเอ็นนะคะ เพื่อให้ได้ระดับตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้ค่ะ เทคนิคนี้นะคะจะทำให้ได้ผนังที่แข็งแรง ผนังสามารถรับน้ำหนักได้ดี ลดปัญหาการแตกร้าวของผนังเมื่อมีการสั่นสะเทือน และการขยายตัวหดตัวเนื่องจากอุณหภูมิ สิ่งสำคัญเลยนะคะ คือการรู้จักใช้อุปกรณ์และใช้วัสดุให้เหมาะสมกับงาน บวกกันต้องมีวิธีการก่อฉาบที่ถูกต้องร่วมด้วยค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหา ผนังแตกร้าว ผนังล้ม ผนังโยก ทักมาปรึกษา หรือพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ